กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาว trading card game นะครับผมวันนี้นะฮะเรามาพร้อมกับ collector สุดยิ่งใหญ่นะครับ กับการ collab นี่เลยนะฮะ collaboration ระหว่าง Magic the Gathering นะครับ กับ Final Fantasy นะครับ ซึ่งกล่องนี้เราได้นะฮะสปอนเซอร์มาจากคุณพ่อน้องเมนนี่นะ <laughs> ก็คือลูกค้าของเรานั่นเองนะครับ ท่านให้เราเปิดหนึ่งกล่องก่อนเลยนะครับผม มาเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ กับ Booster Collector Booster นะฮะหนึ่งกล่องราคาปลีกเริ่มต้นตอน Pre-order ประมาณ หมื่นหกพัน นะฮะ ตอนนี้ประมาณ สองหมื่น แล้วนะครับ ถ้าใครหาไม่ได้ก็ลองลองดูใน Shopee นะครับ เห็นมีขายพ่วงกับอ่าอะไรนะ สินค้าอื่นๆของ Magic นะก็ราคาคุ้มค่าคุ้มราคา ลองกดโค้ดดูนะครับ น่าจะมีอยู่เยอะพอสมควรนะฮะ โอเค มาค่อยๆ ขอค่อยๆนะฮะ กล่องนี้นี่ขอค่อยๆนะครับซองละเกือบ สองพัน เนอะค่อยๆนะฮะ ก็หนึ่งซองมีให้ลุ้นประมาณ ห้าถึงหก สล็อตนะครับ มีหลายหลายอะไรนะ หลายๆ art หลายๆแบบนะครับ มีทั้ง Borderless แบบ Full Art มีทั้ง Extend Art มีทั้ง Collector ภาคเอยมีทั้งการ์ด Reprint นะครับ แบบอะไรนะ Final Fantasy Through the Age อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็เรามาลุ้นกัน ซึ่งใหญ่ที่สุดจะมีการ์ด Serialize เป็นโจกโปะนะฮะ Traveling โจกโปะแบบ ศูนย์ หนึ่งถึงเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีแค่ เจ็ดสิบเจ็ด ใบในโลก เป็นสีทองนะฮะ ราคาก็หวังว่าจะขึ้นในนี้เลยนะครับ มันจะได้สุดยอดนะ จะได้ feel สุดยอดเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ <laughs> โอเค มา เรามาเริ่มเปิดกันดีกว่านะครับ ถ้าชอบใจนะครับการเปิดซองแบบนี้นะครับ ขอให้ไม่เกลือแล้วกันนะ อ่ะโอเค ถ้าชอบใจนะครับการการแกะแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เลยแม็กเกม mtg และเหล่าเพื่อนๆของเรานะครับ ช่วยกันหามาแกะ หามาเปิดเล่นกันอย่างนี้นะครับ โอเค มา เริ่มต้นกับซองที่หนึ่งนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ การเปิดแต่ละครั้งเราจะให้ดูกันทีละใบไปเลยนะครับ ว่า art ชุดนี้มันจะสวยงามขนาดไหนกับราคาเท่านี้ครับ นี่ครับ แค่โทเค็นก็กินขาดแล้ว <laughs> โอ้โห โทเค็นฮีโร่นะครับผม สุดจริง อ่ะ เปิดมาที่ rare เลยโอ้โหใบแรกเป็น Earth Crystal ครับ นี่ให้ดูข้างหลังก่อน ก็ Collector นะฮะ ก็จะมีนี่เป็นฟอยล์สองฝั่งเลยนะครับ ระหว่างโทเค็นแต่ละใบนะก็มาเลย นี่โจกโปะนะฮะ โอเค เก็บโทเค็นไว้เลย ใบแรกนะ rare นะ Collector Booster ตอนนี้ rare อยู่นี่เลยนะครับ ใบแรกนี่คือจริงๆ ควรมาสุดท้าย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไปต่อเลยนะครับ ใบแรกเป็น Earth Crystal นะครับ ต่อมาเป็น เอฟ ซี เอ เลยเป็น Uncommon นะฮะ เอฟ ซี เอ เอฟ ซี เอ จะมี Uncommon แล้วก็ Rare แล้วก็ Mythic นะครับ เป็นเหมือนกับเอาการ์ด เอาภาพ หรือเอาโปสเตอร์ หรือเอาแบบตัว Character Design ต่างๆของเก่านะครับ ของ Final Fantasy ตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงสิบหก มาใส่ในการ์ด Magic the Gathering นะครับ โดยไม่ได้ทำใหม่เลยเป็นของเดิมๆล้วนๆเลยฮะ ก็จะมา Printing แล้วก็มีใส่ Foil Effect แบบนี้นะครับ น่าสนใจไหมเอ่ย ระหว่างคนที่ใช้นะ อย่างใบนี้เป็น Counter Spell นะครับ ก็จะเป็น Wild Rose Rebellion นะฮะ ก็โดย art เนี่ยเป็นอามาโนะนั่นเองนะครับ โอเค ไปต่อ เราได้ uncom ไปเป็น เอฟ ซี เอ นะใบแรก ซึ่งใน character เนี่ยนะครับ เอฟ ซี เอ จะมีทุกทุกซองเลยเนาะ ไม่เหมือนกับตัว Play Booster ที่จะมีหนึ่งในสามนะฮะ ทุกสามซอง อาจจะนะ แค่ทุกสามซองจะมีสักหนึ่งใบนะฮะ โอเค Dancer อันนี้ชคราม Job Select ด้วย แล้วก็ต่อมาที่ rare อีกใบ เมื่อกี้ก็จะเป็นช่อง Commander นะครับ ช่องที่สามเนาะ ช่องหนึ่งเป็นช่อง Rare Foil Full Art ช่องสองเป็นช่อง เอฟ ซี เอ แล้วก็ช่องสามเป็น Commander นั่นช่องสี่ก็เป็น Commander เหมือนกันนะ มีลุ้นให้เป็น Commander ตอนนี้ซองก็มี Commander สองสองสองช่องประมาณ อย่างมากสุดสองช่องนะครับ แล้วก็ rare อีกใบ อ่า แบบนี้เป็น character นะฮะ มีเลขตัวเลขภาคด้านหลังนะครับ แล้วว่าใคร งงว่าภาคไหนนะ ด้านล่างก็จะมีเขียนนะครับ อันนี้คือภาคแปดนะครับไซเฟอร์นะครับ โอเคครับเป็น rare ใบสุดท้ายของซองนะครับ ก็เป็นเวนเน็ตนะครับ Heart of อะไรเนี่ยไฮเดลินนะฮะ ก็มาจากภาค นี้เลย ดูด้านล่างนะครับผมภาคสิบสี่ ปึ๊บหมดแล้วก็เป็น land นะเรามาดู common com สักชุดสักสักซองแล้วกันเนาะ อย่าง land full art นะฮะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีโจกโปมีอะไรเนี่ยนี่ full forest นะครับ มีฝั่งเดียวไม่ได้มีสองฝั่งแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็นี่อ่าบาง uncom ก็จะมี summon ครับเป็น Enchantment Creature Saga นะครับแบบนี้ ตอนนี้เปลี่ยนกฎ Saga เรียบร้อยแล้วครับ บางก็ต้องมาเช็คดูด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็น Ifrit นะฮะ คอม Omega X Day ครับ Void Warlock การ์ดชุดนี้ก็เป็นเป็น standard ครับ ก็เตรียมตัวเล่น standard แบบที่มี Final Fantasy นะโอ้โหคิวนะครับ ลบเก้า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 นะครับ ทีเดียวตายทุกตัวไม่ต้องห่วง นะครับ โอเค Fight on Return Creature สองใบขึ้นมือ แล้วก็ land tap ที่เป็น town ชุดนี้ก็จะมี land town นะครับ Baron แล้วก็โอเคใบสุดท้ายฮะชินละ Reinforcement นะครับ โอเค มีอยู่สามใบ โอเค หลังจากนี้เราก็จะมานั่งดูกันแต่ rare แล้วนะ โอเค สังเกตได้ว่า art ตัวธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็น art ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่มี art เก่ามา จะมี art เก่ามาแค่ตัวที่เป็น เอฟ ซี เอ เท่านั้นนะครับ โอเคฮีโร่แล้วก็จะไม่ได้เหมือนกับใบแรกนะ ก็จะมีตัวอื่นๆนะฮะ โอเค ด้านหลังเป็นอะไรนะไซเฟอร์มาอีกโลอีกใบหนึ่งด้วย อ่ะ copy โอเค token copy นะครับ อ่ะไซเฟอร์ฟอยซิปให้ เอฟ ซี เอ นะฮะ เป็นอะไรเนี่ย Mixi Mastery หรือ Dark Warrior Legacy นั่นเองนะครับ เป็น rare ต่อมาก็เป็น Summon Esper นะฮะชิป foil foil Commander นะ โอเค ไปต่อมาเป็น Kefka Dancing Mask นะครับ Commander Card แล้วก็เป็น rare อีกใบ Triple Triad เล่นการ์ดนั่นเองนะ <laughs> จะขอเล่นการ์ดนี่นี่แล้วกัน โอเค อ่า แล้วบาน โอเค หมดหรือยังหมดแล้วนะอ่านี่เป็น Seven Heaven นะครับ ซึ่งถ้าใครเล่นหลาย ๆ ภาคเนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะแบบว่าเปิดไปอินไปนะครับ อย่างผมผมจะเป็น main พวกภาค เจ็ด ภาค สิบสาม ภาค เก้า ภาค สิบห้า เงี้ย ก็จะมีความรู้สึกที่แบบว่า เออใบนี้ว่ะอะไรเงี้ย อย่างเงี้ย เออดูฟักอย่างเงี้ย อืมก็จะมีแบบว่า เอออย่างตัวนี้ภาคเก้าเงี้ย อืมก็จะรู้สึกแบบว่า เฮ้ย มันน่าเล่นว่ะ มันน่าเล่น คือบางใบไม่เก่งหรอก แต่น่าเล่นไปหมดเลย มันน่าเล่น น่าเก็บ น่าซื้อไปหมดนะ <laughs> ไปต่อ ไปต่อ พูดเยอะเลยทีนี้ คลิปแบบว่านานแน่นอนอ่ะ กว่าจะเปิดไปสักซอง นั่งดูด เอ้ย ไม่ใช่นั่งดื่มไป <laughs> โอ้รอรอเป็นปีนะฮีโร่อีกแล้วนะ ก็จะไม่เหมือนกัน นี่มักเกิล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 ฟึบมาให้ อ่า เอฟ ซี เอ ใบนี้เป็น อะไรเอ่ย Lab Maniac นั่นเองนะฮะ อะไรวานาเดล Adventurer นะฮะซิป Antimesia Table Temporal Treat Temporal Trade Esper of Magicite Magicite Commander Sword อ่ะ อันนี้มีมีซอสเดียวนะไหน Go Base Go Bay ชื่ออะไรเนี่ยเบลเทียนฟราน โอเคครับไปแล้ว แล้วก็ โอ้โหอนิมาสมออนิมา เลนัว รินัวอันคอม ปูปู ยู เอฟ โอ การเน็ตนะครับ พิซัน เดอะวอเตอร์ พอยซันเดอะวอเตอร์ คอมาเทนโจโปเรียกโจโปสีเขียวด้วย โอเค ฮึบฮึบโอ้ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่แรกแล้ว เอาแล้วเป็นน็อกติดด้วย น็อกติดฟอยอืม โอเค character borderless น็อกติดซะด้วย ขอได้ไหมครับ <laughs> เอฟ ซี เอ uncom เอฟ ซี uncom เป็น Father Push นะแต่ชุดจุดภาพนี้สวยจริงนะ อืม สวยจัดเลย แรกแล้วนะฮะ Cecil the Dark Knight ภาคสี่อึ๊บ อุรอน การเดียน คอมมานเดอร์ คอมมานเดอร์อีกสล็อตแล้ว อ่านว่าอะไร The First Blood ชื่ออ่านยากอีกแล้ว ขอข้าม มินวู มินอู ภาคสองใช่ไหม Mountain ตึ้นต่อขอเพลงหน่อยตึ๊ก <laughs> โอเค secret แบบนี้มีครบทุกครบทุกคู่ด้วยนะเนี้ย เราเอาคู่บาเลตเป็นมาโปรโมทกิจกรรมวิลลีส อีฟีด้าตกปลา <laughs> นกติดตกปลาสองนกติดเลยนกติดตกปลา ไพมอลการูด้า แล้วก็เบสซิ่งบอมแล้วก็อะไรเนี่ยอะไร เอ็กไอ เออ จัดแป๊บรู้สึกจะเอียงไปเรื่อยๆ <laughs> โอเค ต่อเหลือแปดซองก็คือตั้งนานแล้วเปิดมาได้แค่สี่ซอง พอค่อยๆดูค่อยๆดื่มค่อยๆดื่ม ช้านิดนึงนะครับชุดนี้นะอย่าเพิ่งรำคาญกัน กว่าจะได้เปิด <laughs> ฮีโร่นะ <coughs> ลินบรัม แบบฟลอยแร่ทิมนา ได้ทิมนานะให้เป็นเซซิลนะครับเป็นซีซิลแต่เป็นทิมนานี่ไม่ฟลอยเลยเออเอย ชิปอืมโอเคริปเปอร์ไซ อยู่มีผิดผิดผิดมีช่องมีช่องเจโนวาแอนเชียนคาลามิตี้นะครับ แล้วก็เป็นซัมมอนไพมอลโอดิน The Wandering Mistel Land you control enter untap ว้าว แล้วก็แลนแล้วหมด <laughs> เร็วมากสแวม เรือร้าง อ่าพอมโต้เซิร์ฟฟอย <laughs> พอมโต้อันคอมแบบเซิร์ฟฟอยนะจ๊ะ จะเก็บเซิร์ฟฟอยครบก็ต้องมีอันคอมเซิร์ฟด้วยนะลืมนะจ๊บ <laughs> โอเคเหลืออันคอมมอนเร่งดีกว่า <coughs> ใบนี้เหมือนจะใช้เลยเนาะ อ่ะให้หมดเป็นแถวๆไป ทีมนาแล้วก็มีคาอุมด้วยได้ไหม หรือจะเอาชาซิยอส <laughs> ฮีโร่ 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 โอเค เมื่อกี้เอิร์ฟไปแล้วมีไฟคริสตัลบ้างนะฮะ มาครบไหม อุ้ย โลลันเติร์ดผ่าน <laughs> เป็นการเน็ตนะครับ จากไฟนอลเก้า M M เป็น ซี ซี คลาว เอ็กซ์โซเยอร์ แต่เป็นของ คอมมานเดอร์ หัวคอมมานเดอร์นะ หัวกล่องคอมมานเดอร์แว้ อีกตัวนะฮะ ไลฟ์สตรีม เบสซิ่ง นะครับ นี่คือการคอมมานเดอร์เหมือนกัน ดอก X Card X is Get Head Power นะครับ แล้วมี Fortel ไปต่อ Lightning Secure Surgeon Surgeon ฟื้นไปขึ้นมาแล้วก็ The Regalia นะครับ รถที่เสียเป็นว่าเล่นของเรานั่นเองนะฮะ แบบฟอยล์ด้วยแล้วก็หมดแล้วแลน ทรงนี้เนี่ย ซัมมอนโจโกโป ซัมมอนเฟนริว อนิมา สตั๊กซัมมอนเนอร์ เมจิกพอต โอเค ค่อยๆดูกันไป <coughs> ก็ตัวสินค้านะครับ ปกติทางร้านก็จะเริ่มได้รับของแล้ว แต่ว่ายังขายไม่ได้นะครับ ยังขายไม่ได้ จะขายได้วันศุกร์นี้นะครับ วันศุกร์ที่ หก นี้นะครับ โอเค ซัมมอนไพมอนเพดิน แบบเซิร์ฟปะไม่ใช่ ฟูออสฟอย อันคอม เวน โซเยอร์ ฟึบ เจค แดนเซอร์ครับ ชา ชาคราม สามสองใบแล้วนะ อ่า วินเซนต์นะครับ เจโนวาอีกแล้ว เอนเชียนคาลามิตี้ ไอซ์แลนด์ หมดเลยเหรอ <laughs> โอเค ซีดานอีกใบครับ ซีดาน ซีดานแบบคาแรคเตอร์บอลเลตฟอย เดี๋ยวตอนจบมารวมอีกรอบ รันรัน อันคอม ซัตโตโล ชันโตโล ปึ๊บปึ๊บ โอเค เหลืออีกห้าซองสุดท้าย สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณคุณพ่อน้องเมนี่มากๆนะครับ ที่ให้สปอนเซอร์ เป็น Collector Booster หนึ่งกล่องมาให้เปิดขึ้นคลิปโชว์นะครับ โอ้ยขอบคุณจริงๆนะฮะ ฮีโร่นะ อ่านมานะ อุ้ยสวยงามมาก สงสัยจะได้ครบอ่ะ คริสตัลห้าสีจะมีสามสีแล้วนะตอนนี้ โอเค กลายเป็น quest หาคริสตัลนะฮะตอนนี้ <laughs> คริสตัล Darkness คริสตัล ภาพสวยมาก สวยจัด แล้วก็เป็น uncom นะฮะ Endwalker นะครับ เป็น Brainstorm ไม่ foil rare อะไรเนี่ย ฟันเดเนียล แบบ คอโอ้ย เอลิสนะฮะ แบบ character borderless นะครับ โอเค เราเรียก character borderless ไว้ก่อน เฮ้ย อย่างนี้ช่อง Mystic เรานี่ต้องอลังการแน่นอนนะครับ เพราะว่ายังไม่ออกอะไรเลย <laughs> เหลือสี่ซองสุดท้ายแล้วนะครับ Choco Seeker of Paradise อะไรเนี่ย Steel Skin Mocker Merchant Mokuri Merchant คือพอให้ Mountain จึงจึงจึงโอคาวา New Eden คือ Stone Uniform City Face of the Sun โอเค เหลือสี่ซองสุดท้ายแล้วนะครับ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เดี๋ยวพอสี่ซองปุ๊บ เราจะหยุด มาเช็ค Mystic กันสักนิดนึงว่าเราออกมาแล้วกี่ใบนะตอนนี้ ไม่รู้ว่า pool เราได้ไปกี่ใบแล้วนะฮะ มา Mystic สักใบหนึ่งมาได้แล้ว มาได้แล้ว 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 ยังอีก ยังอีก โอเค ทีฟ้า Lockhart foil นะฮะ แบบ character borderless foil ทีฟ้า Lockhart โอเค ต่อที่ uncom แม่ กัปตันลินสตอมนะครับ กัปตันแลนลิสตอม เอ็มแล้ว เอ็มแล้ว เอ็มเป็น โอ้ย อือหือ image นะครับ image ต่อ อืมมา อุ้ย หลุดมือ แมว มักรีวาเลอร์ เอลิทลาสแอนเชียน แล้วก็แรกสุดท้าย แซช โอเค แลน คริสตัลเฟกเมนต์นะครับ uncom สวยงาม เนาะ ครั้งนี้สวยงามทุกใบนะฮะ art ที่เป็น art วาดใหม่ ผมว่าค่อนข้างดีมาก น่าเก็บและน่าสะสมมากครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีให้เปิดจริงๆ ก็ต้องสั่งเป็นซิงเกิลนะครับ ก็ลองติดตามราคากันดู ช่วงแรกอาจจะแพงมากกว่าปกติ แต่ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะแพงขึ้นหรือว่าจะลงนะ บางทีส่วนใหญ่มันจะลงนะ เออ ซิงเกิลนะ ยกเว้น ยกเว้นพวกที่เป็นฟอยล์อะไรเงี้ย อาจจะขึ้น โอเค เบิร์ด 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 แล้วต้องมาเบิร์ด อีกตัวใหม่ๆ โอ้โห เซิร์ฟฟอยล์มา อื้อหือ เซนอส เซนอสแลฟอยล์นะ flip ได้ด้วยใช่ไหมตัวนี้ แน่นอนไหม นี่ไง รีบปุ๊บให้ transform ฟื้นเบาอุ้ยข้างหลังก็เป็นโดวินบิโต้นะ นี่เซิร์ฟฟอยล์มาเป็นอย่างนี้ เป็นดราก้อนชิน ชินริว ชินริวนะ โอเค แป๊บนึงใส่ซองแป๊บ พักใส่ซองสักครู่ เซิร์ฟฟอยล์ มาแล้วนะฮะ แบบ character borderless เซิร์ฟฟอยล์นะครับ โอเค อ่าโอเค เอฟ ซี เอ เป็น Shadow Bringer หรือ Dovin Vito นั่นเองนะครับแล มา <laughs> เป็นซองเซนอสเหรอวะ ซองเซนอส ซองเซนอสนะครับ แรกใบ อะไรซัมมอนโยจิมโบ แล้วก็แรกใบ โอเค ทีมอเวอร์แลนด์นะฮะ ซื้อ เคแลน จากภาคหก จิโด จิดูจิโด หมดแล้วนี่ แรน โอ้โห แฟง แฟงนะแบบ อันคอมแบบบอลเลต คาแรคเตอร์บอลเลต แบ็คบอล วานิวอีกแล้ว ซัมมอน แฟตโจโปเวอร์แมป ช็อกโกม็อก โอเค เดี๋ยวเรา เช็คสักครู่ว่าได้อะไรไปแล้วบ้างนะครับ สองซองสุดท้ายเรามันจะลุ้นกันเนาะ ตอนนี้ได้เซนอสสองใบ ทิฟ้า เอลิส ซีดา อันคอม พอมโต อันคอม โอเค นี่ แล้วก็นี่สองใบ โอเค แล้วก็มิสติก มิสติก เราได้อะไร ผมว่าสอง สองซองสุดท้ายมันต้องสุดยอดมากๆแน่ๆเลย มันถึงได้นะ มันถึงได้หายไปขนาดนี้นะครับ ไม่มีมิสติกเลย <laughs> มีมิสติกเป็น <laughs> เอลเมด จริงดิ นี่ก็เหมือนกัน เอฟ ซี เอ ก็ยังไม่ออกมิสติก รับรองว่ามาแน่ อย่างนี้มาชัวร์ มาชัวร์ชัวร์ นี่ก็ยังไม่มี มิสติก เลย สงสัยว่าจะ มิสติกสตัดดี้นะฮะ <laughs> แน่นอน ออกแน่ ถ้ามาขนาดนี้นะมันไม่ดีนะ แบบ ร้องไห้อะ <laughs> เกินไปเหลือสองซองสุดท้าย กับมิสติกหนึ่งใบที่ออก <laughs> ใช่เหรอ เราต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ เดี๋ยวแกะซองเสร็จแล้วมาเช็คอีกที เอ๊ยยังไง นะฮะ มาซองสุดท้ายขอแบบบุ้มบุ้มบึ้มบึ้ม บึ้มบึ้มนะครับผม ฮีโร่มาแล้ว เอ็มแน่นอน เอ็มแน่นอนนะฮะ สองหนึ่ง ฟืบคลาว คลาวฟอย นั่นไงมาแล้ว แต่ว่าซองนี้ต้องเป็นซอง ซองแบบซองมิสติกอ่ะ เออ มานะเนี่ยครบนะ คาวทิฟ้า อ่า คาวทิฟ้า เอลิสนะฮะ สามใบ นี่ ไม่ใช่ว่ะ อันคอม อันคอม แลบอีกแล้ว แลบสองใบ เอาแรอีกใบ เวเนต แล้วก็เป็น เอ็มไหม เอ็มอีกใบ โอ้โห เซเลสลูไนนะครับ <laughs> แรคอมแรคอมมานเดอร์ เออ มิติคอมมานเดอร์เนาะ โรซา แล้วก็แรกอีกใบ โจชัว ฟินิกโดมิแนน อีกใบไหม อีกใบไหม หมดแล้ว แลน แลนขับรถ อื้อหือ ท้าย เหลือซองสุดท้าย ซองสุดท้ายแล้วจ้า ซองสุดท้ายแล้ว มันช่างตึง <laughs> มันช่างตึงมากแต่ยังเออแต่ยังดีมันได้คลาวนะ ได้คลาวได้เซนอสเซอร์ฟอยแต่คิดว่า ควรจะมี mythic อีก สองนี้แหละรับรองว่าระเบิดแน่นอนตึงๆ ไม่งั้นนี่โซเดียมเต็มกราฟ นะครับ M อุ้ยสวยโคตร ชัดเจน เอ้ยอ้าว <laughs> คนจะซ้ำมันก็ซ้ำว่ะเอลเมด เอลเมดเซิร์ฟฟอยตอนนี้คือได้ mythic Cirque foil สองใบนะบล็อกนี้นะ เอลเมด เซิร์ฟฟอยสองใบแล้วนะ แล้วก็นี่ M อีกใบแน่นอน M F C A F ไม่ใช่ว่ะ เอาแหละซ้ำซะด้วย โอ้โห Mystic Mastery นะครับ M อีกใบ M อีกใบเป็นนี่เทอร่าไง เทอร่า character M งอ เออ ให้มันได้อย่างนี้ โอเค รวมราคารู้เรื่อง M อีกไหมไม่มี ถือว่า character ออกเยอะนะครับ Coin of Fate นะเจ้าของบล็อกชอบ Final หกนะครับ เราก็มีเทอร่าให้เขานะฮะ เรียบร้อย <laughs> ถือว่าเราทำภารกิจอะไรเขาเรียกว่านะล่อตัวไปนิดหน่อย เกือบหัวขาดแล้ว M อีกใบสุดท้ายเป็นยูนาโฮปโอ้โหยูนาธรรมดา อือหือ อีกไหมหมดแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เราก็ครบแล้วนะครับ สิบสองซองเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามันมีอะไรบ้างนะ โอเค ปึ๊บโอเค หลังจากเราหนีไปใส่ sleeve ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะกลับมาสรุปนะฮะคลิปนี้ว่าเราได้อะไรไปบ้างนะครับ ก็ mythic เราได้ไม่เยอะนะ ก็ได้แค่นี้เลยเนี่ย ได้มาเป็นเทอร่านะครับเทอร่า เทอร่า Herald of Hope นะครับ แบบเขาเรียกว่านะ borderless นะฮะ น่าน่ารักมากดูดิ เห็นไหมสุดยอดอะ ของจริง แล้วก็คลาวนะครับคลาว character แบบฟอยล์แล้วก็เป็นนี่แบบแพงสุดของกล่องนี้นะฮะ ก็จะเป็นเอมเมดนะฮะเอมเมดเซิร์ฟฟอยล์นั่นเองนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเอมเมดธรรมดาฟอยล์นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะฮะไซเฟอร์นะครับ ไซเฟอร์ฟอยล์ นะฮะแล้วก็ไอริสนั่นเองนะ ก็จะมีเอริส แล้วก็มีต่อมาเป็นเซโนสนะครับเซโนสสองใบนะครับ เป็นน็อกติสนะครับ แล้วก็มีทีฟ้ามาด้วยนะฮะมาครบนะฮะสามคนตัวหลัก นะครับ แล้วก็ไซเฟอร์อีกใบ แล้วก็ ตัวธรรมดาก็เป็นยูนานะครับ แล้วก็เป็นคลาวแล้วก็เป็นเซเลสนะที่เป็น mythic นะ ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณเจ็ดใบนะครับ แล้วก็จะมี หลุดมาเป็น อันนี้ อุ้ยโทษโทษโทษหลุดมาเป็นอันนี้นะครับ เป็นทีมนาเลยนะ เป็นเซซิลนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ประมาณนี้เป็น uncom ซะเยอะเนาะ เอฟ ซี เอ เป็น uncom ซะเยอะ มีซ้ำบ้างมันซ้ำฟอยล์กับซ้ำไม่ฟอยล์นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะแถมด้วยคริสตัลอีกสามสีนะครับเป็นคริสตัลฟอยล์ทั้งหมด rare ก็เป็นปึกตามนี้เลย ตามที่ในคลิปนะครับ คงไม่อยากดูกันแล้วแหละเซิร์ฟฟอยล์ character อีกใบหนึ่ง โอเค ขอบคุณคุณพ่อน้องมันนี่นะครับสำหรับการให้เอาบล็อกนี้มาเปิดโชว์นะครับ ก็แล้วถ้าชอบใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเร็วแม็กเกม mtg ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จากไปด้วยนี่ดีกว่า น้องเทล่า สวยงาม ฟูฟู